สำหรับวันนี้ก็จังหวัดหนองคายครับก็เป็นมิติที่ดีที่เรามีการนำเข้าแรงงาน MOU ตามที่ไทยกับลาวได้ลงนามความร่วมมือกันไว้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ มีแรงงานเข้ามาจำนวน 236 คน ซึ่งแรงงานทั้ง 236 คนเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาหลังจากที่เรา หยุดการนำเข้ามาแล้วประมาณ 2 ปีนะครับ หลังจากคนงานเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการตามมาตรการที่ศบคกำหนดไว้นะครับ8ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่มาอยู่ที่จังหวัดหนองคายตอนนี้แล้วถือว่าเป็นขั้นตอนที่ 7 แล้วที่จะเข้าสู่กระบวนการกักตัวนะครับ กักตัว 7 วันตามวัคซีนที่เขารับมานะฮะถ้าครบโดสก็คือกักตัว 7 วัน ถ้าไม่ครบโดสก็คือ กักตัว 14 วันนะครับ สำหรับแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ กักตัว 7 วันนะครับ เนื่องจากได้รับวัคซีนมาแล้วครบโดสนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากกักตัวครบ 7 วันแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะออกไปทำงานกับนายจ้างได้ต่อไปนะครับ ในขั้นตอนของการกักตัวเนี่ยในวันแรกเนี่ย แรงงานจะต้องผ่านด่านควบคุมโรคเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของวีซ่าทางตม.นะครับ แล้วก็ศุลกากรในเรื่องของตรวจหาของสิ่งผิดกฎหมาย จากนั้นเราก็จะรับตัวไปสถานที่กักตัว ซึ่งวันนี้มีที่นายจ้างเลือกไว้เนี่ยมี2แห่ง คือของโรงแรมแกรนด์พาราไดซ์นะฮะ ก้องพัฒนาโชตินะครับ คือห้องเช่าเรือนเพชรนะครับ จำนวน 236 คนนะครับนะฮะทราบจากทางกระทรวงแล้วครับ demand เนี่ยอยู่ 10,000 กว่าคนนะครับ แต่ว่าได้วีซ่าแล้วเนี่ย 1,000 กว่าคน ซึ่งจะทยอยมีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
อย่างวันพรุ่งนี้ก็มีเข้ามานะครับ 53 คนหรือไงเนี่ยฮะผม
ครับผม
ครับ แล้วก็จะมีวันที่ 4 ครั้งหนึ่งครับ
เป็นห่วงว่าในส่วนที่เข้ามาแต่ละครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็มันจะเพียงพอไหมที่พักที่จะรองรับในการกักตัวของเขาครับตรงนี้
อ๋อครับตรงนี้เรา ก็จะมีข้อมูลว่าในจังหวัดหนองคายเนี่ยที่คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดอนุญาตเนี่ย12 แห่งเนี่ยกักตัวได้เท่าไหร่ ส่วนกลางเวลาที่เขาจะอนุญาตเข้ามาเขาจะดูจำนวนสถานที่กักตัวของจังหวัดเราด้วยว่าไม่ให้เกิน
ครับผม
ตรงนี้ฮะครับ
ครับผมก็แสดงว่าต้องทยอยเข้ามาตามที่พักของเรา
ทยอยตามที่พักของเราครับ ก็จะเกิดผลดีครับ ก็เกิด ในเรื่องของนายจ้างเนี่ยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานได้ ในส่วนของจังหวัดเองเราก็ มีการเกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจให้กับสถานประกอบการของจังหวัดด้วยนะฮะครับ
ครับ
ส่งผลดีมากครับในช่วง2 ปีกว่า โรงแรมหรือสถาน ประกอบการต่างๆนี่ปิด ตายหมดเลยฮะ
ครับผม
โรงแรมก็เปิดไม่ได้ไม่มีนักท่องเที่ยว
ครับผม
แต่พอรัฐมีนโยบายให้กระทรวงแรงงานนำแรงงานเข้ามาเนี่ย
ครับ
ทำให้ มันฟื้นตัวฮะ
ครับผม
ฟื้นตัวได้มากขึ้นในส่วนของผู้ประกอบการทุกส่วนครับ
ครับ